Smicer หรือมายากรเชิดหุ่นธาตุลมนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ปรับมาแล้วเนี่ยโอ้โหถือว่าเล่นได้ค่อนข้างสนุกมากเลยทีเดียวนะครับผมลองเอาไปเล่นใน RTA เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วนอกจากนี้ก็ทำเกมปั่นป่วนได้ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67% เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับแล้วก็มาอยู่กันกับรีวิวของ Smicer นะครับตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบว่าพอผมเห็นตอนหลังจากการปรับ skill ครั้งล่าสุดไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกเอ้ยมันก็ดูน่าจะเล่นได้แล้วก็น่าจะดูเล่นสนุกด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะก็สำหรับความสามารถที่มัน buff ขึ้นมานะครับก็มีความน่าสนใจมากทีเดียวทั้งแบบทั้งท่าที่ 2 ของมันเนี่ยเจ้าท่า Curse Apple เนี่ยนะครับมีความสามารถในการที่จะแบบสามารถเสก stun เข้าไปใส่ศัตรูได้ แถมตัวระเบิดที่ติดตั้งเข้าไปเนี่ยยังทำงานต่อได้อีกก็แทบจะเทียบได้ว่าถ้าเกิดว่าโดนเข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับ stun ติดต่อมา2 turn ได้เลยนะครับและอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของตัว passive ของเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้มันมีความสามารถในการที่เวลาที่เข้า turn มันนะครับมันก็จะทำการลด attack bar ของฝั่งศัตรูที่มี attack bar มากที่สุดนะครับ 20%และนอกจากนี้ก็คือยังแปะ silent เข้าไป2 turn อีกด้วยนะ silent 2 turn นี่แบบว่าทำให้เงียบแบบโอ้โหติด EX ก็ยังใช้ skill ใน turn นั้นไม่ได้ด้วยนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจมากของ skill อันนี้มันก็คือว่าเวลาที่มันมีการลด attack bar ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบไอ้การทำให้แบบลำดับการออกตัวของฝั่งศัตรูหรือว่ากลยุทธ์ที่ศัตรูวางไว้เนี่ยมันเกิดความวุ่นวายสับสนมากในระดับหนึ่งด้วยการลด attack bar นะ และยิ่งถ้าติด EX ด้วยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะ <laughs> ก็จะแบบว่าโอ้ยิ่งวุ่นวายมากกว่าเดิมนะครับตัวนี้ก็คือมีการเล่นในช่วงแรกไปแล้ว แล้วก็ได้ลงใน Kenji SW เดี๋ยวผมจะเอาพวกตัวลิงก์ไฮไลท์ในการเล่นเนี่ยที่ Kenji เขาเอาไปลงไว้ให้ก็ต้องขอบคุณนะ Kenji ด้วยนะครับผม Thanks for supporting Two Noobs Channel เอาละครับก็ซึ่งอันเนี้ยก็เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาแบบตัวที่เป็น Smicer ที่มีการปรับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ลองเอาไปใช้อันนี้ก็คือมีการเปลี่ยน rune ด้วยนะครับเอาละ อันต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว Smicer กันนะครับสำหรับข้อมูลพื้นฐานของ Smicer นะครับผมเนี่ยก็ตอนเลเวล40นะเป็น monster สาย Attack นะครับผม ก็ HP นะครับผมก็จะอยู่ที่ 10,050 นะครับ Attack อยู่ที่ 834 แล้วก็ Defense เนี่ยค่อนข้างจะพอใช้ได้สำหรับสาย Attack นะ637 นะแล้วก็ Speed อยู่ที่ 100 ด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าคือพอเข้า turn ปุ๊บอ่ะมันก็จะมีความสามารถในการทำให้เกิด Passive เนี่ยก็ออกมาด้วยนะครับเอาละเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะตัวที่ผมปั้นมาใน RTA เนี่ยนะครับก็ เล่นค่อนข้างสนุกทีเดียวนะสำหรับ Smicer นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว stat ของ Smicer กัน ตัวนี้คิดว่าก็น่าจะเล่นในพวก PVE ที่เป็นพวก Siege น่าจะพอได้ แต่ว่าคิดว่าเล่นใน RTA เนี่ยเราจะเห็นผลที่ค่อนข้างชัดเจนมากกว่านะ ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้เคาน์เตอร์พวก ตัวที่ต้องใช้ skill แบบหนักๆเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ตัวที่เอาไว้ต่อต้านเนี่ยอย่างเช่นเราสามารถเอาเจ้าตัว Smicer เนี่ยนะครับไปต่อต้านเจ้าตัวพู่กันลมอะไรพวกนี้นะได้ค่อนข้างดีด้วยนะหรือว่าชิซุกะก็ตามนะชิซุกะเองอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าโดน Smicer เนี่ยแปะ silence เข้าไปก็บอกได้เลยว่า <laughs> เงียบนานเงียบยาวด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ต้องบอกด้วยนะว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของ attack bar อะไรพวกนี้ไว้ให้ดีๆด้วยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่า attack bar เนี่ยเจ้าตัว Smicer เนี่ย passive มันจะทำงานต่อเมื่อฝั่งศัตรูเนี่ยนะครับมี attack bar สูงที่สุดนะแต่ว่าก็ยังมีโอกาสค่อนข้างสูงอยู่นะครับในการที่น้องจะแปะเจ้าตัว silence เข้าไปให้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว skill กันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีด้วยเพราะว่า leader skill ของมันเนี่ยสามารถเพิ่ม resistance ได้ ด้วยความที่ตัวมันเองมันเป็นตัวที่มันต้องยืนยาวๆด้วยนะครับก็ lead res เนี่ยมันก็ช่วยให้กับเกมได้ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับ Ventriloquism อันนี้คือที่เล่าให้ฟังแล้วนะครับ ก็พอเข้า turn ของ Smicer ปุ๊บ Smicer ก็จะทำการลด Attack Bar ของฝั่งศัตรูนะครับผมที่มี Attack Bar ที่เยอะที่สุดลดลงมา 20%และนอกจากนี้ก็แปะ Silent ไป 2 turn นะครับซึ่งถือว่าดีมากๆทีเดียวนะครับ Curse Apple ท่านี้เป็นท่าที่ buff ขึ้นมาแล้วดีมากๆ นั่นคือการวางระเบิดเข้าไปใส่ฝั่งศัตรูนะครับ แล้วก็ทำการเสก stun เข้าไป1 turn ด้วย ซึ่งหมายถึงว่าถ้ายิงศัตรูเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยศัตรูก็จะติด stun ใน turn แรกแล้วก็โดนระเบิดใน turn ที่ 2 เข้าไปก็แทบจะถ้าเกิดว่า stun effect ในระเบิดเนี่ยทำงานปุ๊บเนี่ยก็แทบจะเป็นการ stun ต่อเนื่อง2 turn ได้เลยนะครับ Horse Rider Puppet อันนี้ก็เป็นการโจมตีโดยพื้นฐานนะ ซึ่งอันนี้เป็นการเพิ่ม Attack Bar นะครับผมให้กับตัว Smicer ได้ด้วย ซึ่งพอผมเอามาปรับ rune แล้วเนี่ย เอามาเล่นผมเปลี่ยนจาก rune ที่เป็นวิวนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นเคาน์เตอร์แทนนะ ด้วยการที่มันเคาน์เตอร์เนี่ยก็ทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถที่จะเติม Attack Bar ให้กับตัวเองแล้วก็ขึ้น turn ได้บ่อยได้ขึ้นได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ก็นี่ครับผมก็จะเป็น rune นะที่ทำออกมานะฮะ ก็เน้น accuracy นะ accuracy ก็ประมาณสัก 81 นะตอนนี้นะครับ ก็ accuracy มันสำคัญกับ Smicer มาก เพราะว่ามันเป็นตัวที่มันต้องพึ่งพาทั้ง skill 2 กับ 3 เลยนะครับ แล้วก็ตัว artifact ก็จะเน้นพวกแบบไอ้พวก defense แล้วก็แบบมีการเพิ่ม accuracy อะไรพวกเนี้ยมี bomb damage ด้วยเห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่ bomb damage ก็มีผลในระดับหนึ่ง อันนี้ก็เพิ่ม bomb damage เข้าไปในฝั่งซ้ายก็จะเป็น attack ด้วยนะครับ ก็อันนี้เราก็เอามาเล่นกันสนุกสนุกนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูนะครับแมตช์ที่เจอกับไลโน่นะ อันนี้ไลโน่ก็เล่นเป็น cleave มานะครับ แล้วเราก็ลองเอาเจ้า Smicer เนี่ยลงไปเล่นดูนะครับ เนี่ย Smicer ก็จะเล่นได้ดีกับพวกตัวลบต่างๆนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นพวกสามธาตุหลักที่เล่นสนุกสนุกอะไรอะไรพวกนี้เล่นกับฮักไฟก็ยังถือว่าสนุกด้วยว่าฮักไฟมันสามารถเติม turn ได้ด้วยนะครับ เนี่ยฝั่งนู้นมาถึงปุ๊บนี่ฮะโอ้ทำก่อแตกเล่น cleave เลยโผล่มาเป็น3ต่อ4นะครับแต่เดี๋ยวลองดู Smicer ในระยะยาวนะว่าเธอจะทำอะไรให้เกิดขึ้นกับเกมบ้างนะครับ เนี่ยครับผมก็ capture เข้าไปก่อนนะฮะทำการแบบเอ้ยทำเกมหยุดเกมศัตรูให้ได้ก่อนนะ ไม่งั้นจะอันตรายมากทีเดียวนะครับ เอาละฮะปุ๊บเนี่ยเหลือ2ต่อ4แล้วนะฮะเดี๋ยวลองดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้นะ Curse Apple นะครับเนี่ย Curse Apple มันสามารถที่จะเอาไว้หยุดเป้าหมายที่ฝั่งศัตรูได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ Spirit Throw นะ เอาละ Touch of Seduction นะครับ ทำการ เนี่ยฮะเห็นไหมมันทำการใส่ silence เข้าไปที่ตัว Wolf ได้ด้วยนะครับ แล้วพอ Wolf silence ปุ๊บเนี่ย Wolf ก็เป็นตัวที่ต้องใช้ skill อย่างต่อเนื่องด้วย พอมาโดนแบบ Curse Apple อันนี้เข้าไปก็ถือว่าหยุดเกมได้ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับเดี๋ยวลองฟาดกับ Eye Out รอดูนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น Smicer อีกเช่นกันนะครับ Smicer เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบเนี่ยฮะมันทำจังหวะในเกมได้ค่อนข้างสนุกทีเดียวนะ เกมนี้ก็จะลองเล่นเป็นตัวพื้นฐานเห็นไหมฮะ แล้วก็ทำการเคาน์เตอร์ไปด้วยท่าหนึ่ง พอ Smicer ทำการเคาน์เตอร์ไปด้วยท่าหนึ่งปุ๊บ มันก็จะได้ Attack Bar กลับมาด้วยนะฮะ อันนี้จะเป็นการเล่นที่คู่กับเจ้าตัวฮาร์กไฟนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบการเติมเกจทำ silence อะไรอย่างเงี้ยทำการตัดจังหวะของทีมศัตรูอย่างต่อเนื่อง นะครับ ก็ทำจังหวะได้ค่อนข้างที่จะแบบสนุกอยู่ทีเดียวเชียวละนะครับ เดี๋ยวลองมาเล่นกับพราด้าดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่แบบว่าอันนี้ก็จะเป็น Smicer นะครับ แล้วก็เล่นสู้กับทีมที่ค่อนข้างจะออกไปทางแบบตัวแก้ CC ด้วยในระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราลองมาดู Smicer กันนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นการเล่น Smicer แล้วก็เป็นการใช้ Smicer คู่กับซิบาร่าด้วยนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้ Smicer กับซิบาร่ามันคู่กันเนี่ย เวลามันเติม Attack Bar ด้วยท่า 2 ที่มีการ buff ขึ้นมานะครับ Improvise นะของเจ้าตัวซิบาร่าเองเนี่ย มันก็ช่วยทำให้เจ้าตัว Smicer เนี่ยนะครับ มันสามารถวางระเบิดได้รวดเร็วขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะเข้า turn แล้วก็ทำ silence ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะนะครับผมที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะ นี่ฮะก็เริ่มต้นมาเราก็โดนแพนด้า ทำเกมไปก่อนเลยนะครับแพนด้าก็เนี่ยฮะแล้วเราก็เอา Smicer ปักระเบิดเข้าไปเห็นไหมฮะก็ตัวซิบาร่าเองอ่ะมันสามารถเพิ่ม cooldown skill ได้ด้วยใช่ไหมฮะพอมันทำการเพิ่ม cooldown skill เสร็จแล้วเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยก็คือจะทำให้เจ้าตัว passive ของโจซาฟินเนี่ยไม่ทำงานด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะในการใช้ Smicer สู้กับริวไฟเนี่ยอันนี้ก็อันตรายอยู่เหมือนกันเราต้องมั่นใจได้ว่าเรามี damage ที่มากพอหรือมีตัวธาตุน้ำอะไรที่เอาไว้เก็บริวไฟนะก็คือว่าต้องห้ามให้ Smicer ไปแตะริวไฟเด็ดขาดเลย ไม่งั้น ระเบิดที่วางไว้ก็จะหายไปด้วยนะครับ ก็นี่ฮะก็ทำการเล่นขึ้นมานะครับ แล้วก็เล่นเกม CC นะครับผมทำการ control ไว้เรื่อยซึ่งถือว่า Smicer ก็ทำเกมได้ค่อนข้างปั่นป่วนมากในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นความสามารถที่น่าสนใจของ Smicer นะที่แบบเนี่ยทำ silence อะไร อันนี้ก็คือว่า เอาเจ้าตัวม้ายิงใส่เข้าไปที่ริวไฟเราก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัว Smicer ใช่ไหมครับเนี่ยมันก็ <laughs> สู้กับริวไฟได้ไม่ค่อยดีนักก็ต้องระวังด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองมาตีกับ G3 กันดูบ้างนะครับผมเกมนี้ก็จะให้เห็นภาพหลาย ๆ อย่างนะฮะในการใช้ Smicer นะครับแล้วก็มาเจอกับตัวที่เป็นตัว Anti CC ก็นั่งดีนะฝั่งนู้นก็จะมีการใช้เจ้าตัวทั้งลักคูนี่นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้แพนด้าแสงอีกด้วยนะครับเกมนี้ผมจำเป็นต้องเอาริวไฟออกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเก็บริวไฟไว้ที่ริวไฟจะโซโล่ท้ายเกมเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะก็พยายามทำเกม CC ไปเรื่อยๆนะครับนี่เราก็ทำให้เสือในใบได้ด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยแล้วเราก็ได้ EX ได้จังหวะค่อนข้างเยอะนะแล้วก็สามารถหยุดตัวลักคูนี่ไว้ได้ใน turn ที่ลักคูนี่จะได้ turn ด้วยนะครับ เนี่ยก็ ตัว Smicer ก็จะเป็นตัวที่แบบมันจะสร้างความปั่นป่วนให้เกมได้ค่อนข้างมาก ทั้งตัว Attack Bar ที่ จะแบบตัดทั้ง attack bar ของฝั่งศัตรูได้ แล้วก็ทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ตัวกลยุทธ์ที่วางไว้มันก็อาจจะไม่ได้ turn ตามที่คาดหวังเอาไว้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถือว่าดีมากทีเดียวนะสำหรับตัว Smicer ในการที่เอาไปเล่นในเกมที่ไม่มี ตัวแก้ CC นะครับแล้วฝั่งศัตรูไม่มีปีกอย่างเงี้ยโอ้ถือว่าช่วยเกมได้เยอะและก็ดีมากทีเดียวนะครับ นี่ฮะใส่ Silence เข้าไปนะครับ แล้วก็ Smicer มันก็จะได้ turn มาเอง 20มันจะได้ Attack Bar 20%จากการใช้ท่าหนึ่งด้วย แต่ว่าต้องอย่าลืมนะเนี่ยเกมนี้เป็นเกมที่ Smicer เนี่ยก็จะลำบากมากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าจะไปเจอกับแพนด้าแสงที่มัน เวลาที่ Smicer เนี่ยมันเร่ง Attack Bar ใช่ไหมผลก็จะได้แค่ครึ่งเดียว แล้วก็เพิ่ม Attack Bar ให้แพนด้านะฮะ เกมนี้แพนด้าก็จะได้ turn รัวๆประมาณนี้นะฮะ ก็นี่ครับก็เป็นจุดหนึ่งที่บอกได้เลยว่า Smicer เนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะนักกับการที่สู้กับตัวที่ทำการต่อต้าน CC หนักๆจ๋าๆขนาดนี้นะครับPredict Future นะครับวางระเบิดปุ๊บอันนี้ก็เห็นไหมค่อนข้างจะสูสีทีเดียวนะครับ ก็เป็นเรื่องของจังหวะในเกมด้วยนะเนี่ยฮะก็อันนี้ก็จะเป็นรีวิวของตัว Smicer ที่ทำขึ้นมานะ หลังจากที่ทำปรับ Balance Patch มาแล้วนะ เป็นตัวหนึ่งที่เล่นใน RTA ได้ค่อนข้างสนุกมากเลยนะ ก็อยากจะย้ำเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะว่าสำหรับ Smicer เนี่ย rune ที่ผมใช้อันนี้ก็จะเป็น EX กับ Counter นะครับก็ถ้าเกิดว่า Counter ใช้ rune ชุดนี้ หรือจะเป็น EX กับ Nemesis ก็ได้ ถ้าเป็น rune ชุดแบบนี้คือ Smicer เนี่ยก็จะมีโอกาสในการที่ได้ขึ้น turn ได้ค่อนข้างบ่อยด้วยนะครับหรือเพื่อนๆสามารถทำ ตอนนี้ของผมทำ accuracy แต่ว่าก็จะมี res ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็อาจจะใช้กับเกมพวกแบบตั้งรับแล้วก็ยิงยาวๆอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ rune มากพอก็ใส่ res เพิ่มเข้าไปหน่อยก็ได้ประมาณนี้นะ ก็นี่แหละครับสำหรับ Smicer นะนี่ฮะก็ปรับมาเสร็จแล้วก็ถือว่าเล่นสนุกทำให้เกมปั่นป่วนได้ทีเดียวเล่นคู่กับลักคูนี่ได้ค่อนข้างสนุกแล้วก็เหมาะกับการเล่นกับทีมฝั่งศัตรูที่ไม่มีการแก้ CC มากเท่าไหร่นัก แล้วก็ไม่มีปีกก็ทำให้ Smicer สามารถแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ตัวนี้เอาไว้ anti พวกตัวที่ต้องใช้ skill หนักๆเนี่ยได้ดีมากเลยนะครับทุกตัวที่ต้องใช้ skill หนักๆก็แบบพวกชิซุกะพวกผู้กันลมพวกอะไรอะไรเงี้ยที่ต้องกด skill 2-3 นะครับก็ถ้าเพื่อนที่มี Smicer ก็สามารถเอา Smicer เนี่ยไปลองปั้นเล่นๆดูได้ แล้วก็ลองเล่นใน RTA ดูนะครับก็ถือว่าแก้ได้สนุกทีเดียวนะครับมันมีความคิดในหัวผมอยู่อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะลองเล่นแต่ว่าแบบเอ้ยผมยังไม่ได้เอาพินแสงกลับมาใช้นะก็อยากจะเอาพินแสงมาเล่นกับ Smicer นี่แหละก็คงน่าจะสนุกดีทั้งลบ buff ทั้งแบบว่าทำให้หลับได้วางระเบิดได้ลด attack bar ได้ก็คงจะเพลินดีนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับรีวิวของ Smicer นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่อง 2noobs ของเรานะครับก็อย่าลืมนะครับเติมถูกเติมไวนะฮะเติมกับ Powerpay Powerful Payment ของเรานะครับก็เติมถูกกว่าแล้วเข้า Store ไทยด้วยนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย